สวัสดีค่ะ น้องๆเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าคะ ว่ากว่าจะมีรายการทีวีต่างๆ ที่ออกมาให้ได้ชมกันนั้น เขามีกระบวนการยังไงกันบ้าง วันนี้พี่ฝนมีคำตอบค่ะ แถมการตัดต่อรายการในครั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้น้องๆผู้ด้อยโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมอีกด้วย แต่จะเป็นยังไงบ้างนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันในข่าวผู้เยาว์วันนี้ค่ะ
กิจกรรมการผลิตรายการโทรทัศน์ร่วมกับคนพิการต้องถูกใจน้องๆที่รักในงานด้านการผลิตโทรทัศน์อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ซึ่งมีน้องๆมาเข้าร่วมกิจกรรมเกือบ100 คนด้วยกัน กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้น้องๆที่รักและสนใจในการผลิตงานด้านโทรทัศน์ให้รู้จักนำความรู้ที่ได้จากการสัมมนาในครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้กับการทำงานในสถานการณ์จริงได้อย่างหลากหลายค่ะ อีกทั้งในงานยังได้น้องๆผู้ด้อยโอกาสมาร่วมปฏิบัติงานจริงร่วมกับเพื่อนๆอีกด้วยทำให้น้องๆเกิดความสามัคคีรู้จักแบ่งปันและเรียนรู้กระบวนการทำงานร่วมกับผู้พิการทำให้เข้าใจบุคคลเหล่านี้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยภายในงานน้องๆต่างโชว์ความสามารถกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ
โอเคค่ะขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ถ่ายรูปหมู่ด้วยกัน
ส่งท้ายรายการวันนี้ด้วยข้อคิดดีๆเช่นเคย อนุรักษ์ความเป็นไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ แล้วกลับมาพบกับข่าวผู้เยาว์ได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ